ข้าพเจ้า ลูกธนาคมเสาแบน ขอน้อมกราบ ผู้ใหญ่สูงสุดในพระนิพพานสมเด็จพ่อองค์ประถม น้อมกราบ พ่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้า กราบพี่วัน ผู้น้อมนำธรรม จากองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสู่ทุกคนที่บ้านพระนิพพาน กราบพระอริยเจ้าบ้านพระนิพพาน วันนี้กระผม จะได้นำธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดง มีชื่อว่า เหตุสมปรารถนาห้าประการ มีศรัทธาศีล สุตะ จาคะ และปัญญา พระองค์เน้นไปที่การสร้างเหตุถูกต้อง พระองค์เปรียบ ถ้าบุรุษต้องการน้ำมัน เอาเมล็ดทรายมาใส่ในรางไม้ แล้วประพรมน้ำ เอามือคั้นเมล็ดทราย บุรุษนั้น ไม่ได้น้ำมัน แต่ถ้าบุรุษเอาเมล็ดงามาใส่ในรางไม้ แล้วประพรมน้ำ บุรุษนั้นจะได้น้ำมัน เหตุสมปรารถนา ข้อที่หนึ่งนะครับ ศรัทธาสัมปทา พระองค์ชี้ไปที่ศรัทธาพระตถาคต ต้องเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริง ในข้อที่สอง ศีลสัมปทา พระองค์ชี้ไปที่ศีลห้า เป็นศีลข้อปฏิบัติประพฤติกาย วาจาอันอริยะรักใคร่ ข้อที่สามสุตะ คำสอนของพระองค์คือพุทธวจนะ เราต้องได้ยินได้ฟังคำสอนของพระองค์ แม้เพียงหนึ่งบท ยกตัวอย่าง พระสูตรที่ว่าละนันทิแปลว่า ละความเพลิน แล้วเราจะไปต่อได้ สุตตะของพระพุทธเจ้ามีหลายระดับ ระดับที่หนึ่ง ฟังบ่อย ระดับที่สองฟังมาก ระดับที่สามคล่องปากขึ้นใจ ระดับที่สี่แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิด้วยความเห็น ถ้ามีสี่ประการนี้พระองค์รับรองว่า โอกาสที่หนึ่งแม้เขาจะมีสติหลงลืมในการทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง บทแห่งธรรมทั้งหลายจะมีความสุขแก่เธอในภพ นั้น สติบังเกิดขึ้นช้าแต่การบรรลุธรรมบังเกิดขึ้นไว โอกาสที่สอง เขาจะได้ฟังธรรมจากพระภิกษุผู้มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมแล้วบรรลุธรรม โอกาสที่สาม เขาจะได้ยินเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันแล้วบรรลุธรรม โอกาสที่สี่ เขาจะได้ยินเทพบริษัทผู้เกิดก่อนมาเตือนผู้เกิดหลังแล้วบรรลุธรรม ข้อที่สี่ จาคะ การเสียสละแบ่งปัน ข้อนี้เป็นทานนะครับ ให้ทานแบบไหนได้อริยบุคคลนะครับ อยู่ในข้อนี้นะครับ พระพุทธเจ้าได้จำแนกทานไว้ทั้งเจ็ดแบบ ข้อที่หนึ่ง ให้ทานโดยความหวังผล มีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสม ทานข้อที่สอง ให้ทานเป็นการดี ทานในข้อที่สาม ให้ทานตามประเพณี ทานในข้อที่สี่ ให้ทานคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงกินได้จึงให้ทาน ข้อที่ห้า ให้ทานตามฤาษีโยคี ข้อที่หก ให้ทานเพื่อความปิติใจปลื้มใจโสมนัสใจ ส่วนข้อที่เจ็ดเนี่ยนะครับ ถ้าทำตามจะได้อริยบุคคล ให้ทานโดยไม่คิดทั้งหกแบบขั้นต้นนะครับ เพราะแบบที่หนึ่งถึงหกจะได้ชั้นเทวดานะครับ ทั้งหกชั้นนะครับ ข้อที่เจ็ด เขาให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต บริขารจิต เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้า ยวดยานระเบียบของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย ประทีปโคมไฟ ตายแล้วจะได้ไปเกิดเป็นพรหม ผู้ให้ทานแบบนี้นะครับ เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศ เขาจะได้เป็นอนาคามี อนาคามีหมายถึง อริยบุคคล ขั้นที่สามนะครับ ส่วนคำว่า อาคามีในพุทธวจนะของพระพุทธองค์หมายถึง ผู้ที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดต่างกันนิดหน่อยนะครับ ข้อที่ห้าปัญญา จะเกิดได้ต้องละนิวรณ์ห้า ปัญญาทุกประเภทจะเกิด พระพุทธเจ้าให้เจริญ อานาปานสติเพื่อดับอกุศลนะครับ ข้อในหัวข้อของปัญญานะครับ สุดท้ายนี้กับผม ขอน้อมนำบุญทั้งหมดที่ได้แสดงธรรมนี้ ถวายแด่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ประถม พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์เจ้า และขอบุญนี้ จงแผ่ไป และได้เกิดขึ้นกับทุกคนทุกครอบครัวของบ้านพระนิพพา สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ
อนุโมทนามิ